สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Black Shark 2 ของคุณหนู ซีเค นะครับ ของลูกค้า ให้ดูตรงตูดชาร์จ เห็นไหมครับ ไหม้ไปเลย ตอนที่แกะกล่องเช็คของลูกค้านี่โอ้โห เสียบปุ๊บไหม้ปั๊บเลยนะครับ สายชาร์จผมเสียไปเลยนะ ตัวนี้ก็คือตัวใหม่นะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทดสอบการชาร์จอีกทีหนึ่งว่าชาร์จได้หรือยังนะ ประมาณนี้ ตอนนี้ชาร์จเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเสียบสายชาร์จไว้แล้ว สักครู่หนึ่งดูตรงนี้ ไฟ ตอนแรกเนี่ยแบตเตอรี่ศูนย์เลยนะครับ เปิดไม่ติดด้วยศูนย์เลย ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ได้เปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปนะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าแล้ว ตรงนี้นะครับ รูปสายฟ้าขึ้น เห็นไหมครับ แล้วก็จากศูนย์ตอนนี้มา 31 แล้ว เดี๋ยวผมก็จะ test ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ ชาร์จให้เต็ม แล้วพอชาร์จเต็มเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ส่งกลับลูกค้านะครับ นะดูอีกทีหนึ่ง เปอร์เซ็นต์สายฟ้าขึ้นแล้วนะครับนะทิ้งไว้ชาร์จก่อน แล้วเดี๋ยวก็ส่งกลับให้ลูกค้า เรียบร้อยครับตูดชาร์จไหม้ชาร์จไม่เข้าก็แก้ไขเสร็จแล้วครับ